มิกัน เพื่อนของผมเป็นซอมบี้ ครับฟี่ อืม เสียงอะไรน่ะ เอ๊ะ ลูกชิ้น หายไปไหนแล้วล่ะ คงไม่ได้ไปชนอะไรแตกหรอกนะ หืม
หืม
ลูกชิ้น ลูกชิ้นน่ะ กินไม่ได้นะเว้ย โอ้โอนะลูกพ่อ ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เกือบเป็นลูกชิ้นจริงๆแล้วไหมล่ะ
ห่วงกูก่อนทำไมนายถึงปาไฟฉายใส่ฉัน ถึงจะไม่ได้รู้สึกเจ็บก็เถอะ แต่มาปาใส่แบบนี้ก็เกินไปมะ
ก็ฉันนึกว่านายจะกินลูกชิ้นนะสิ แถมบนพื้นยังมีเลือดอีก
กินบ้าอะไรล่ะ ถึงฉันจะเป็นซอมบี้แต่ก็เลือกกินเหมือนกันนะเฮ้ย แล้วที่อยู่ที่พื้นนั่นก็ไม่ใช่เลือดด้วย
ขอขอโทษ
หึไม่ได้หรอก ฉันไม่รู้ว่าน้ำมะเขือเทศจะส่งผลเสียต่อแกหรือเปล่า เกิดท้องเสียขึ้นมาจะทำยังไง อืมอุ้มไว้เพราะกลัวลูกชิ้นจะเผลอไปเหยียบเศษแก้ว ปอลอเผื่อน้องแอบกินน้ำมะเขือเทศด้วย
<laughs> อย่างนี้นี่เอง ชิปหายแล้ว ไม่น่าเข้าใจมันผิดเลย ไหนจะเผลอปาไฟฉายใส่อีก ตายแน่ฉัน อะที่หัวนายมีแผลอยู่นี่นะ มาจากไหนกันวะ เดี๋ยวฉันช่วยทำแผลให้นะ อย่างน้อยก็น่าจะพอทำให้ใจเย็นขึ้นนะ โอ้โอความเจ็บจงหายไป
ทำตัวเป็นคุณยายที่ทำแผลให้หลานตอนหกล้มไปได้
เพราะงั้นหายโกรธฉันเถอะนะ
อืม จริงๆก็ไม่ได้โกรธนักหรอก นายเองก็รีบกลับไปนอนเถอะ
อืม จริงๆแล้วหมอนี่ก็เป็นคนดีแฮะ ถึงครั้งแรกที่เจอกันจะเริ่มต้นได้ไม่ดีเท่าไหร่ก็เถอะ เพื่อนของผมเป็นซอมบี้ สามารถติดตามอ่านต่อได้ที่ Line Webtoon ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ